สวัสดีสบายดีเพื่อนๆ มื้อนี้สิเข้าครัวเด้อพี่น้อง เข้าครัวเด้อ สิเข้าครัว มื้อนี้สิทำรายการอาหาร ผัดกะเพราไก่ใส่สะตอ อ้าว มื้อนี้เดี๋ยวจะลองให้พี่น้องเบิ่งหน้าตาเด้อพี่น้อง ตอนนี้ตำพริกอยู่เพื่อนๆ ตำพริกก็อยู่บ่เป็นสุขได้นี่ บ่เป็นสุขก็หยัง ยุงพี่น้อง ยุงฮ้ายกว่าแมลงวันนี่ ต้องตำไปเต้นไปได้อพี่น้อง ตำไปเต้นไปนี่ เพราะว่าอยู่นิ่งบ่ได้ ยุง อ้าว ต่อไปเฮาก็จะไป ตอนนี้เฮาเตรียมตำพริกผัดกะเพรา เต้นไปนำพี่น้องเอ้ย หุ่นดีปานนี้แหละบาดนี่ มาเตรียมแกะสะตอกันนะเพื่อนๆ นี่สะตอที่เขาจะใส่ผัดกะเพราไก่ ใส่เม็ดสะตอวันนี้ อ้าว หน้าตารสชาติจะออกมาเป็นแบบใด คอยติดตามชมเด้อเพื่อนๆ วันนี้จะเข้ามาในครัว จะมาทำ เปลี่ยนจากเข้าสวนมาเฮ็ดกับข้าวกินมั่งพี่น้อง เพื่อว่าจะเป็นอันนั้นให้เพื่อนๆได้ไปผัดเนาะ อ้าว คอยติดตามต่อไปเพื่อนๆ อันคือเฮาแกะสะตอแล้วพี่น้อง แกะเอามีดมัน บ่แม่นแกะอันนั้นได้นี่ ตอนนี้ก็อยู่ทางตรงหน้านี่แหละ เบิ่งกัน เอานี่เลยเพื่อนๆ เอาพริกลงบัดนี้ เอาพริกลง ต่อไปเราก็จะเอาไก่ลงก่อน ไก่ก็เป็นไก่เป็นหั่นเป็นชิ้นๆ โอ้ย หอมฉุน อันนี้บ่แม่นเด้ จมูกนี่มันฉุนพี่น้อง มันฉุน เฮาก็เร่งไฟ เดี๋ยวมันเร่งไฟขึ้น เดี๋ยวต่อไปเฮาเอาสะตอมาลงเนาะเพื่อนๆ รอติดตามต่อไป นี่คือสะตอที่เฮาแกะแล้ว แกะเม็ดแล้วเด้อจ้ะเด้อ ต่อไปเฮาก็จะเอาลง นี่ มื้อนี้เป็นการที่แบบได้กินนะพี่น้อง ครั้งแรกของแม่น้องไอติมได้กินสะตอเป็นตุเป็นตะนะ ตอนนี้เฮาก็สิรอนี่ให้ไก่ให้เข้ากันเนาะเพื่อนๆ นี่ นี่ คอยติดตามดูตอนสุก เพื่อนๆ หลังจากที่ผัดมาแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย กว่าสิแล้วก็ทั้งยุงทั้งอีหยังทั้งเต้นทั้งฟ้อนได้พี่น้องเนี่ย ผัดกะเพราไก่ใส่สะตอนะ วันนี้ได้กินแบบเต็มยศเลย แล้วก็แถมถ้วยได้ เอาเห็ดนางฟ้ามาผัดกะเพราอีกพี่น้อง อ้าว วันนี้เมนูกะเพราทั้งนั้น เนี่ยสะตอนี่ ที่เราเอามาแกะเปลือกเนาะ ต่อไปแม่น้องเอากินกะ สิขอกินข้าว ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้หน่อยเด้อ เดี๋ยวกินข้าวก่อน กินสะตอก่อน ครับ แล้วคลิปนี้ ลาทีกินข้าวกันเด้อ สวัสดีจ้า